นี่นะคะ เดี๋ยวจิ้มก่อน น้ำจิ้มก็น้อยเหลือเกิน หยุดๆจ้า เปรี้ยว จิ้ม มะม่วงเพิ่งปอกเปลือกมานะคะ เปรี้ยวปากสุดๆ เปรี้ยว อันนี้ป้าเรานะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำน้ำจิ้มใหม่นะคะเพราะว่ามันน้อยมาก ดูดิ จะหมดละ ก็ทำน้ำจิ้มเองเหมือนกัน <laughs> อร่อยสุดๆ เปรี้ยวปากตัวเอง
แม่พูดเร็วจังเลย
ป้าแล้วก็เปรี้ยวปากน้ำลายไหลย้อย นี่นะคะ นี่ค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม อันนี้เปรี้ยวจัด
อืม
ไปแล้วค่ะ